แนะนำสมาชิกใหม่ มะเดื่อฝรั่ง พันธุ์อิรักกี้ <laughs> ของน้องเอช่อง9ทีละ9เกษตรอินทรีย์นะจ๊ะ อีกช่องหนึ่งคือ เอแคคตัส ไปดูช่องเอ9ทีละ9เกษตรอินทรีย์ก่อน น้องเอให้มาเนี่ยโตดีนะเนี่ยดูสิ เอามาวางไว้ตรงนี้แหละเนี่ย โรยพวก กะเพรา โหระพาลงไปด้วย ถือว่าดินที่เราหมักไว้โอเคนะ ใช้ได้ละ ขอใส่วางตรงนี้ก่อนชอบแดดใช่ไหม นี่ด้วยนี่ด้วยต้นนี้ด้วย นี่ สองต้น เห็นปะ นี่ อันนี้ญี่ปุ่นนี่ว่ะเฮ้ย อ๋ออันนี้มะเดื่อญี่ปุ่น อันนี้ญี่ปุ่น ต้นนี้อิรักกี้ รอบัน เนี่ย ที่หมักดินไว้ ด้วยพวกน้ำหมักเศษอาหารใช่ไหม แล้วทีนี้ เดี๋ยวรากเขาก็จะลง ไปกิน อาหาร เนี่ยถ้าขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าโอเคแล้วนะ ดินหมักได้ที่แล้ว อันนี้อะไรเอาอะไรมาโรยไม่รู้ จำไม่ได้เหมือนกัน เคลเคอก็ยังไม่กล้าลง อันนี้รากงอกมาที่ละ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวรากออกมาหากิน โรยอะไรไม่รู้ เอานี่เอาเม็ดมะกอมานี่หว่า อันนี้ ติดแล้วมั้ง น่าจะติดแล้วล่ะ ตอนนั้นเด็ดไอ้นั่นไว้ เด็ดผักแพรวมาจิ้มไว้ ไอ้พวกเนี้ยถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวยอดถั่วฝักยาวตัดปักชำติดนะจ๊ะ ยอดถั่วฝักยาวเราเคยทำให้ดูแล้ว แล้วก็ ถอนรากมาให้ดูว่าถั่วฝักยาวเขาปักชำติดนะ นี่ยอดถั่ว เพิ่งจะอัดคลิปไปเหมือนกันเนี่ยยอดอย่างเงี้ยนี่ ยอดอย่างเงี้ยหักมาแล้วจิ้มเลยเอาไปตำอร่อยนะเอาไปแกงส้มอร่อยแต่เราต้องเอาใหม่แล้วต่อไปนี้ต้องไปเอา ใบอ่อนๆแล้วแม่บอกใบแก่เคี้ยวยาก <laughs> เราเอาไปแกงหมดเลยไงแต่แกงส้มอร่อยนะ ที่คุณหน่อยบ้านไร่พยอมแนะนำอ่ะ ใช้ได้เลยเนี่ยถ้าจะแกงต้องเอาใบอ่อนๆหน่อย เนี่ยใบอ่อนๆแบบเนี้ย ใบแก่ๆเคี้ยวยากก็แม่บอกอร่อยแต่มันเคี้ยวยากสังเกตเห็นมีมดแล้วใช่ไหมเห็นมีมดแล้วนะ ต้องกำจัดมดก่อนเลยอันดับแรก มดในตัวนี่มดเพียบเลยอ่ะ ของเราจะมีพวกน้ำหมักสมุนไพรเดี๋ยวเราจะมาจัดการ ถ้าใครตามช่องเราก็จะรู้ว่า เอาตามช่องเราทุกช่องจะเห็นว่าเราทำน้ำหมักสมุนไพรไว้ น้ำหมักเผ็ดร้อน น้ำหมัก พืชผักขมๆ แต่ถ้าใครไม่ได้ทำน้ำหมักแบบเรานะให้เอา น้ำส้มสายชู1ช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชู1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ น้ำยาล้างจาน1ช้อนโต๊ะผสมกัน ในน้ำ ขวด 1.5 ลิตรเขย่าเขย่าเขย่า แค่นั้นเอง แล้วก็เอามาใส่ฟอกกี้ฉีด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  หนีหมด แต่ต้องคอยขยันฉีดนะเพราะมันแค่ไล่เขาอะ คือใครไม่อยากทำบาปก็เนี่ยไล่เขาได้ โอ้เยอะเลยเนี่ยมาจากไหนเนี่ย เดี๋ยวก่อน พามาดูพามาแนะนำสมาชิกใหม่ แค่นั้นเอง นี่ เอาลงช่องไหนดีนะ TikTok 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 ไปอยู่ทุกช่องเลย เดี๋ยวจะพาน้องๆเราไปอยู่ทุกช่องเลย <laughs> โอ้ยเลื้อยไปนู่นแล้ว ใบใหญ่ๆใบใหญ่ๆฟักทอง ใบใหญ่ขนาดนี้กินได้ไหมเนี่ยเอาไปกินอีก <laughs> ไม่ตาย มันใหญ่ใบใหญ่นะเนี่ยใบใหญ่ดูดิดูดิใหญ่ไม่ใหญ่นี่ เดี๋ยวก่อน ดูมือดูมือ เห็นป่ะ ใบใหญ่ไหมใบใหญ่ เทียบกับมือสิ โอ้ย เนี่ย ให้เลื้อยไปนู่นเลยเนี่ย เลื้อยไปอาศัยต้นมะม่วง ดีดีดีแบบนี้ดีชอบ ลงช่องไหนดีเนาะติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก <laughs> โอเค พามาแนะนำเฉยๆเนี่ยเขาตัดกิ่งปักชำได้เนี่ย ตัดกิ่งปักชำเสียบยอดได้ รอกินลูกอยู่ นะจ๊ะน้องเอ เดี๋ยวจะดูแลอย่างดี นี่เอาอันนี้มาจิ้มไปด้วยนะเนี่ย ไอ ผักแพรวติดแล้วด้วย <laughs> เนี่ยผักแพรวเอาผักแพรวมาจิ้มไปด้วย ผักแพรวนี่ก็ติดง่ายๆพริก เราเอายอดไปปักชำแล้ว อย่างที่บอกนะพริกปักชำได้นะจ๊ะยอดเขาอะ ให้ดูแค่นี้พอละ กักไว้ก่อนกักไว้ก่อน <laughs> งานเยอะ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ไปแล้ว แค่นี้นะ